สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามที่น่ารักของยายดวงนะคะมาเด้อกินข้าวด้วยกันข้าวด้วยกันครับ ซุปมะเขือ ซุปมะเขือแบบบ้านๆใส่ปลาร้า มื้อนี้งาขาวเบิดลืมซื้องา ทอดปอด ปอดหมูซื้อมาแต่โลตัสเมื่อคืนเฮ็ดชิ้นแห้ง บ่ได้ตากดอกจ้ะมาทอดโลด ก็ไก่ทอดกินบ่เบิดมื้อนั้น ตำกล้วย ดำดำบ่ได้ใส่มะนาวใส่มะขามมันก็เลยดำแบบใดก็กินได้คะแนนมันแซ่บนะจ๊ะ ทอดกินบ่คาวเดะ ต้องเอือบข่าเอื้อเอือบ ตะไคร้กระเทียม แล้วเอามาทอด ถ้าน้ำมันหลายทอดกรอบๆมันคือสิแซ่บนะจ๊ะ ทอดบ่ทันกรอบปานใดทอดแค่มันสุกพอ ข้าวเหนียวคุย ซุปมะเขือเนี่ยมะเขือ อืม แซ่บ เนี่ยมะเขือมันแซ่บขนาด เฮ็ดกับข้าวกินเองก็ บางมื้อก็แซ่บบางมื้อก็บ่แซ่บเด้อจ้ะ ตำกล้วยห่อใบชะพลู ซื้อมาสิบบาท ให้ดวงมักกิน มะกล้วยตำเอง ซื้อมาจากคลองเตยตำเอา ตำมาใส่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้บ่นึ่งข้าวเอง ซื้อมาห่อละห้าบาท ขี้คร้าน เมื่อย เมื่อยเฮ็ดงานน่ะ ยังมาเมื่อยนึ่งข้าวอีก ข้าวเหนียวคุยน่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บแท้แซ่บว่า เขามาเลยเฮ้ย
มาแล้ว
ห้องเขามาเอาเนี่ยมะเขือเนี่ย
นะเดี๋ยวมากินเนี่ย มา น่ะ จนเน่า แซ่บแซ่บ
คืออะไรเฮ้ย
มื้อนี้มากินนี่เลยสิกินพุ่น
กินนี่ก็ได้
แล้วคืนนี้ก็ เสิร์ฟนั่ง ผู้ร้านหากะมายังเลิกแต่ทุ่มครึ่ง หาก็ได้สี่นาที สิบนาทีก่อนจึงปิด
อืมตัวข้าว
เอาลงบ่เฮ้ย อีกะ ขั้นสมเฮ้ย ขั้นในตู้ ขี่ไปจ้ะ จะเอาบ่วงมาเด้อก่อนอันตำ
เอามา อืมทอดแล้วบ่
เอาต้มขาว
ทอดแล้วบ่ข้าว
แซ่บนะ ทอดแล้วบ่ได้ข้าวเด้อ
ต้องแกะมันบ่ไหว อ่า
ปลาหมึก ระวังมันยำถึงตามันเมื่อนะแจ่วลงฮะ
อืมเดินเป็นอย่างนี้เคี่ยวไปแห้ง
มันเป็นหินหรือเปล่าตามัน
มันแข็งมันขาว
แต่ มีหมองหนังเว้ย
ๆนะครับ
เก็บนี่ล่ะ
กินก็อยากถ่าย
มันกี่หมูในปลา ผสมแกงกินเนาะ
เออพอลืมเลยเห็นบอก เห็นกินเฉยอยู่
ไม่ยัง
ลาบ
อืมลาบหมูข้างขึ้นบ่ได้ได้เด้อ
ไม่อยากกิน
อันตราย
โฉมนะถึงใส่มา แปลงร่างหน่อย ที่หลัง
แทนที่จะเอาลงนะ <laughs> เอาลงพื้น เอาลงผืนบ่
อืมอะไร
เอาลง
แล้วแต่ยังนี่ก็ได้
เนาะได้เนาะ สี่คน ซุ่มแซวกินข้าวหลายคนแซ่บนี่
เกลืออยู่ที่เดิมเกลือ
ตำกล้วยห่อเข้าไป
เอาไป อะไรไม่แซ่บกินลงไป
โอ้ยอืม
อืมเบิดแล้วนะ
ความสวยของมันมากมาก
เอาอีกแล้วอีกแล้วแต่ละ
เอา
เป็นการแกะ
แค่บางอย่างออกก็ได้หรอ
ถ้ามันโบหก
เจ้าจะไปดึงเจ้าต้องซี่ก่อนจะไปดึง
มันบ่หกมันบ่แซ่บได้เฮ้ย
อืม แต่มันโบหกนะมันมันผิดปกติ
บ่แม่นมันแล้ว
มาได้มาเก็บมาเลย เดี๋ยว
มาผ่ามาเต้นเลย
เนี่ยกระดาษทิชชู่ยุ่มยุ่มยุ่มจะถุงอ่ะ หาทอดสับกระดาษทิชชู่ยุ่มยุ่ม
บ่หกบ่แซ่บได้เฮ้ย
อืม
อืม
อ่า เป็นเมนูมาใหม่
เนี่ยมันก็แซ่บๆขนาดบ่มีงางาเบิดลืม อะไรดีปอดทอดอยู่ข้างล่างหรือปอด
ปอดแซ่บเลย
จากเครื่องเลยมันไม่ต้องห่วง แต่คือได้ควร เรือตัว
จวด
อืมเดี๋ยวนี้เอา
แตงอยู่ลุมทีเดียว
กินไปแล้วแซ่บ
เอาขึ้นมา สิหยิบเอาหรอก อ่ะ
อืมใส่ต้น ง่ายขึ้นมัน
คนละหน่วยพอดี
เอาเลย อืม
เออ บ่ได้แซ่บบ่ได้เค็มได้ให้ปอดหมู แกงเมื่อคืนนี่อย่าข้าวเนาะ
บะ
แกงเมื่อคืนหนึ่ง
ข้าวแห้ง
ข้าวแห้งหมดทุก
ข้าวแห้งอัน
เขาบอก แช่ตู้เย็นเออแช่โซดาก่อนเขาบอก
แกงเมื่อคืนอันปอดข้าวเนาะ
อืม
ข้าว มันคืนไม่เป็นเป็น จะตาย
แต่แบบให้ขึ้นแหงใส่บะข้าว
อืม
เครื่องเทศบนถึงมันนะ ตอนรับแปลก
ต้นข่อยขัวเขาบ่ทันได้ใส่น้ำนะเขาใส่มะขามหาหน่วย
บุเกลียว
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
บุเกลียว
กลิ่นเนี่ยแห้ง
ยังบ่พออืม
มันมีเลือดข้ามอยู่
บ่อยู่บ้านเฮาคือแซ่บแท้
โอเค
เนาะยามเขาเจ้าเฮ็ดน่ะ
ขวาได้อยู่
คือแซ่บแซ่บคือจังว่าเขาเจ้าดานน่ะเขาเจ้าอบน่ะ ยังอยู่ครึ่งหนึ่งยังปอดหนึ่งซื้อสามปอด
อันนี้มัน
บ่อะไร
ปอดละยี่สิบบาทเห็นได้จ้ะ บางคนมักกินอยู่แล้วปอดแต่ว่าบัดมาเฮ็ดมันหลุด ต้องไปซื้อโซดามาแส่ลองเบิ่ง
อบเอา ปุ๊บมันกำบ่เข้า
เดี๋ยวเราไม่แต่โอ๊บบัด โอ๊บเพิงหึง
เนาะ
คือสิแซ่บอืม
ปัด เดี๋ยวต้องปัดให้ให้ให้มันทั่วถึงข้างในออกมา
ใส่ตะไคร้ครับหัวข่า เข้าไป ใส่ผงขมิ้น มันดับได้ ผงขมิ้น
ของขมิ้นก็มี
เออใส่ผงขมิ้นเข้าไป
อยากกินมัน
หมักก่อนหมักแล้วต้องเข้าไปอบ หมักใส่น้ำมันหอยใส่เกลือใส่ชูรสใส่ผงขมิ้น ทิ้งไว้ห้านาทีบัดนี้ ก็ไปอบ
ทำกล้วยจาน
มาเลยแซ่บๆ กินหลายคนแซ่บ กินหลายคนบ่แซ่บ
จน
อืมแล้วก็เอา
แซ่บแซ่บแซ่บ